นอกเหนือจากศีลาจารวัตรและความเป็นปราชญ์ทางภาษาพระบาลีแล้ว ยังได้ทุ่มเทชีวิตท่านสอนพระบาลีแก่ลูกศิษย์ ในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงกรุณาโปรดสถาปนาเป็นรองสมเด็จพระราชาคณะที่พระพรหมดิลกสถิตณวัดสามพระยาวรวิหารบางลำพู เจ้าพระคุณนั้นนอกจากจะเป็นปริญญาเอก สุดยอดพระบาลีปริญญาเก้าเจ้าพระบาลีแล้วยังสำเร็จปริญญาโทและปริญญาเอกทางด้านพระบาลี และวิชาทางพระพุทธศาสนาจากมหาวิทยาลัยพาราณสีประเทศอินเดียพุทธภูมิ จึงนับเป็นพระมหาเถระซึ่งเป็นผู้ทรงบารมีธรรมอย่างยิ่ง ในนามของบุตรธิดาของคุณแม่อารีรัตน์ สำนึกในเมตตาเจ้าพระคุณเป็นที่ยิ่งนักขอกราบถวายอนุโมทนากราบขอบพระเดชพระคุณไว้ณโอกาสนี้ ด้วยบารมีธรรมของพระเดชพระคุณและความเป็นกุศลทั้งหลายจะส่งถึงดวงวิญญาณของแม่ให้มีความสุขมีความปีติ ยิ่งโดยยิ่งขึ้นไป